สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับการนำรถเข้าใหม่ของทางร้านมารีวิวนะครับ วันนี้เราใจสายซูเปอร์สปอร์ตนะครับ กับเจ้า BMW S1000rr โฉมใหม่นะครับเขาเรียกโฉมปลาทูนะครับ ตัวนี้เป็นสีเทานะครับ สีเทาจากโรงงานนะครับ โอเค เดี๋ยวดูรอบๆคันกันนะครับ รถเครื่องเดิมคงเดิมสีเดิมนะครับ คันนี้มี BSI 0นะครับ เช็คมาแล้วนะครับ เป็น BSI นะครับ มีประกันมี BSI มี warranty อยู่นะครับ คันนี้ไมล์น้อยมากนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายเลขไมล์ให้ดูนะครับ เลขไมล์รู้สึกจะ 2,000 โลนะครับ จริงๆ ไมล์ได้มาจากลูกค้า1,000 กว่าโล แต่มาทางผมมาลองขี่ลอง test ดูก็เพิ่มมาอีกนิดหนึ่งเป็น 2,000 โลนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ ว่าใหม่ขนาดไหนนะครับ ใหม่ทุกจุดนะครับ ลองดูของแต่งกันนะครับ เริ่มต้นจากชิวหน้านะครับ ชิวหน้าผู้อิดนะครับ เป็นชิวทรงสูงนะครับ แล้วก็อุดกระจกนะครับ รู้สึกตัวนี้จะเหมือนมีไฟเลี้ยวนะ แต่ไม่แน่ใจเดี๋ยวผมลองเปิดดูก่อน มีไฟเลี้ยวหรือเปล่า มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ โอเค ครับ ก็สวยสวยไปอีกแบบนึงนะครับ แบบมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ยางหน้าหลังใหม่นะครับ ตามเลขไมล์รถนะครับ ติดการหม้อน้ำอีโวเทคมาให้แล้วนะครับ กันล้มหน้ากลางหลังเป็นของ Evotech นะครับ หน้ากลางแล้วก็หลังนะครับ ตามมาด้วยท่อ AR นะครับ เฉพาะท่อก็หลายตังค์แล้วนะครับ ตกล่างคาร์บอนนะครับ ไฟท้ายแต่งไฟเลี้ยวในตัวนะครับพร้อมท้ายสั้นนะครับ ยางหน้าหลังใหม่นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูเลขไมล์นะครับ เลขไมล์ 2,000 โลนะครับ นี่เปลี่ยนไฟท้ายมานะครับเลยขึ้นโชว์นะครับ แล้วก็น้ำมันจะหมดนะครับยังไม่ได้เติมนะครับ ดูเลขไมล์นะครับ 2,000 โลนะครับ ไม่ขึ้นเลย นี่นะครับ 2,000 กิโลนะครับ ลองสตาร์ทนะครับ โอเคนะครับเสียงมันดังนิดนึงนะครับ ก็เลยสตาร์ทได้แป๊บเดียวนะครับโอเคนะครับสนใจไงทักมาตามช่องทางที่ทางร้านได้เลือกได้ทิ้งไว้ให้นะครับผมจะซื้อสดจะจัดไฟแนนซ์ทางร้านให้บริการนะครับ สวัสดีครับ